อันนี้เราจะเริ่มจากสมเด็จนะคะ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ไปทางอำเภอคำม่วงนะคะ เราก็เริ่มต้นออกจากสมเด็จนะคะ เนี่ยก็จะผ่านร้าน ร้านเพื่อนเก่านะคะ ตรงมาเรื่อยๆนะคะ ตรงไปทางคำม่วงนะคะ ขับตรงอย่างเดียวเลยค่ะ ห่างจากอำเภอสมเด็จประมาณสองกิโลเมตรนะคะ ไปง่ายนะคะ ขับตรงไปเรื่อยๆ จริงๆบ้านหนองแวงเข้าได้หลายเส้นทางนะคะ จะไปทาง ทางโรงเรียนก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้จะเป็นเส้นหลักทางไปอำเภอคำม่วงนะคะ อันนี้เราถ่ายทางนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ พอดีมีคนสอบถามเข้ามาว่าช่วยส่งพิกัดร้านให้หน่อย ว่าไปยังไงอยู่ทางไหนนะคะ วันนี้ก็เลยมาถ่ายทำเส้นทางหลักนะคะ ไปบ้านหนองแวงค่ะ ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ บ้านหนองแวงจะอยู่ด้านซ้ายนะคะ อันนี้ใกล้ถึงแล้วนะคะ ก็จะเจอบ้านหลังใหญ่ของเสียแว่นนะคะ อยู่ซ้ายมือตรงกำแพงสีขาวเนี่ยค่ะ ขับตรงไปอีกนิดนึงนะคะ ต่อมานะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นโรงสีใหญ่ จุดสังเกตนะคะ สังเกตตรงโรงสีใหญ่ เนี่ยค่ะ โรงสีถึงแล้ว พอถึงโรงสีใหญ่นะคะ ก็จะเห็นป้าย หมู่บ้านหนองแวงนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ซ้ายมือ ติดกับโรงสีใหญ่เลย เนี่ยค่ะ ป้ายบ้านหนองแวงนะคะ ป้ายสีขาวๆ แล้วก็จะมีป้ายใหญ่ เนี่ยค่ะ ตรงปากทางเข้านะคะ บ้านหนองแวง เนี่ยค่ะ บ้านหนองแวงหมู่เก้านะคะ ตำบลหนองแวง อำเภอสมเด็จ แล้วก็เลี้ยวซ้าย ตรงเข้ามาเลยค่ะ ตรงเข้ามาอีกนิดนึงก็จะเจอป้าย ให้มองป้ายทางแยกเลี้ยวซ้ายนะคะ ตามกำแพงโรงสีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะเลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณห้าสิบเมตรนะคะ เนี่ยค่ะเลาะตามกำแพงอย่างนี้เลย นะคะก็จะเป็นทางสามแยกนะคะตรงเนี้ย นี่ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวจะอยู่หัวมุมอย่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่กดติดตามช่องวัฒนาซาลอน channel นะคะ มีอะไรจะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอย ดูนะคะ สวัสดีค่ะ